วัดเดียวอุทิศส่วนบุญกุศล นั่งปฏิบัติธรรมต่อสัพเพสัตตาสราโหนตุ อาเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังวรังไมหัง สัพเพภาเยภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่พวกข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจอุทิศให้แล้วนั้นเถิด ทำบุญตัวลมเข้าลมออกเป็นบุญกุศล ลมเข้าลมออก ควรจะเวลาแล้ว สอนสติจากทำบุญก็กล่าว คือว่า จะเอาปุ่มมาใส่ดีบ่พอดีสิ มาเจ็ดใส่ดี ฝ่ายปกครองนะทั้งอำเภอทั้งนั้นเพิ่นสั่งจังใดก็ เฮ็ดปฏิบัติตามเพิ่นสั่งแล้วแล้ว เพิ่นสั่งมีสวดแรงสวดหยังบ่ เออ ฟังฝ่ายปกครองเพิ่นก็ทำฝ่ายปกครองเพิ่นสิมีกิจกรรมพิธีกรรมแนวใด เพิ่นก็สิสั่งไปตามวัดต่างๆ แล้วแก่พิธี ศพ องค์ราชินี สมเด็จย่าสมเด็จเอีย เลื่อนยศเพิ่นก็เลื่อนยศขึ้นเรื่อยเลย สร้างพระมหากษัตริย์ <coughs> ตามเพิ่น ปรารภละ ส่วนพวกที่ เตรียมการเตรียมงานกฐินกัน บอกเป็นปูเป็นกลุ่มเป็นหยังเอาพระเจ้าคือเอากก ไม่ข้าวหลามมาหลาย เราจากเอามาความเอาตนมาจาก สองสามตนมาแต่สามน้ำต้นสดสดมาถมดีๆถมเลิกๆก็บอกคือบอกเขียวขึ้นเนาะ มันก็แห้งโล่งแห้งโล่ง ฟ้าอากาศมันสิแห้งต่างกัน เบิ่งแล้วก็มันหลายกลุ่มเดียวเฮ็ดว่าแล้วก็หลาย แยกย้ายกันเอาไปเฮ็ดไปทำ โอ้ พ่อกันนี้ หลามมันสิ ญาติกันดีเด้ ที่มีผู้เฝ้าให้ทำบ่ เห็นสัญญาณว่าทางคุณแล้วเด้อ ยังแกะ ของ ท่านเด้อ จะไปแยกกันวุ่นวันวุ่นวัน การงานบ่ทันแล้ว
การงานว่าท่านแล้วมันจะว่าเป็นการมาทำบุญเด้ มันจะว่าเป็นการทำบุญกฐินเด้ เข้าใจทำบุญเด้ ว่ามันทำบาปเด้ บุญนี่ยังเฮาพาเฮ็ดกันอยู่พานางเบิ่งลมเข้าลมออก ใจกิเลสตัณหาครอบงำ กิเลสตัณหาครอบงำชักนำให้ใจต่ำช้า เข้าใจเรื่องว่าไปวัดทำบุญกันไปไม่น้ำไปวัดก็แปลว่าไปทำบุญ เอาไปน้ำโตมันทำให้เป็นบาป ตัวรักตัวโลภอยู่บ้านเด้อ ก็เบรกไว้ตั้งตัวใจเจ้าของเจ้าของก็หู หูอยู่แจ้งใจ ปัจจัตตังรู้จำเพาะตนไหม ก็เตือนตนเป็นตัวไป ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน จากวิธีเบรกใจจากวิธีห้ามใจ ก็เป็นผู้รู้จักบุญตนตัว มันบ่รู้จักห้ามบ่รู้จักนั่นจักนี่ก็โอ้ย <laughs> มันมาก ส่วนหลายมันมาจากญาติพี่น้องทางไกลบ่ใครรู้จักพิธีกรรมเท่าใด พาลูกพาหลานพาหยังมาเที่ยวมาหยังมาแน่ก็เห็น ของแปลกๆเพิ่นเขียนมาไว้แต่ไอ้ ท่านตัวนี่เพิ่นว่าเด็ก แต่ว่าท่านถึงเวลา จะเอาไปก่อน กิจกรรมพิธีกรรมของเราทำ แต่ก็มีเวลาอยู่ตัว พิธี เป็นทำพิธีกิจกรรมไหว้พระรับศีลทำทาน ถวายกฐินอปโลกนกรรมกฐินอปโลกนกรรมผ่าสังฆทานของสังฆทานมัน ก็หลายกิจกรรมหลายพิธีกรรม มันมีของให้ยี่หรอ พอทั้งคุณตีฆ้องแล้วก็จังคอย อยู่ทางนอกก็มีผู้ หลักผู้ใหญ่เบิ่งน้ำแน่ เพื่อป้องกันว่าแม่นว่ากี่ที่ เหตุมาเพื่อป้องกันบ่ให้คนทำบาป มันบ่รู้จักหลายก็ป้องกันไว้แน่แต่แหละเพื่อไว้ บ่ป้องกันแน่บ่บอกแน่ผู้บ่เคยรู้จักบ่เคยรู้บ่เคยเห็น เห็นแต่ความโลภอย่างเดียว นำแต่พญามารมานำเขาวัดมาทำบุญเอาพญามารมานำ บอกว่าพญามารอยู่บ้านเด้อก็ไปทำบุญ ก็ห้ามใจได้ก็แปลว่าเป็นบุญเด่นเด้ออดใจได้เป็นพระนะ ก็แปลออกมาอีกก็มีคำแปลอยู่นี่ พระก็ตีเอาเป็นพระพุทธเจ้านะ ตีเง่าออกไปอีก อยู่กับเฮาสิเว้าสิว่าต่อไปที่บุญกุศลส่วนนี้ เป็นของละเอียดจึงได้บอกจึงได้เตือนเป็นบุญกุศลเป็นของละเอียดสุขุมคัมภีรภาพ เป็นของละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นจึงหาผู้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้ายาก หายาก เฮ็ดอยู่ ว่าตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระเจ้าพระสงฆ์ก็คือกัน องค์ตนญาติโยมก็คือกัน นั่นแต่คิดให้ละเอียดบ่ คิดให้ละเอียด มันจะถือแต่เขาด่า เขาบอกก็ไปวัดเขาบอกก็ไปวัดแต่เอาแต่ของวัดมาบ้านนะ มันบ่ถือกับน้องที่ว่าจะเอาไป ความรักความโลภจะเอาไปวัด มันบ่มีเขาก็บ่ถือด่าแต่ บ่เครียดที่ไหนเขาด่า แต่ว่ามันบ่อึดดอก เรามาทานบ่อึดดอกไปทางนี้ไป นี่ก็ได้ไป วัดอาจารย์นาคอยู่ วัดอาจารย์นาค สวบสันแล้วก็จะกลับมา เราหลวง เราหลวงแล้วก็จะไป กรุงเทพให้มันต่อจากเศร้า ม้วนว่า พ่อกับแม่กัน มีแต่จมอยากไปมีแต่จมอยากไปหรอก โอ้ยหามือว่างก่อนมันติดกันด้วยหรอก ว่าไง ไปเห็นหน้าเห็นตาแม่ ว่าไปสันน้ำมือว่าไปสัน ก็ว่าไปสันละดีดีดีมันก็ไปตั้งแต่ แล้วเราหลวงไปแล้ว แล้วเราหลวงอยู่คนคน หน้าเป็นตลาดเป็นเครื่อง อันบ่เป็นตลาดเอารถ ออกไปเลย งานที่ได้เฮ็ดน้ำใกล้ๆก็รอกระดาษเดี๋ยวนี้ก็บ่มีหลายอ่ะปานใดดอก แต่จะมีใส่หลวงพ่อ ไล่วันที่สี่ วันที่สี่ก็มือสวดมนต์แรงพันนีกที่แม่นเลย พวกทางวัดพระกรุงก็เตรียมมันเตรียมนี่ก็พอดีละ เรื่องนาบุญกุศลลูกตนโยมลูกหลานญาติพี่น้องพระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีแม่ขาวออกมาร่วมกัน ทำพิธีกรรมทางศาสนาไหว้พระสวดมนต์ทำบุญใส่บาตรเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้เหตุได้ทำแล้วนี้ บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาพระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีแม่ขาวออกตนญาติโยมลูกหลาน ญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย การงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะขอวัดปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ตั้งอกตั้งใจมาวัดมาว่าทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์ สมดังที่เราปฏิบัติมาตามแนวทางของพระเจ้าแล้วมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผล ได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด สัพพโลกาเวเนโมโต สัพพสันตาภาวะเตโต สัพพเวลาภเต กันโต เนโพโต จะโตวังภวันสัพเพ เตโย เววัชชันตุสัพพโลโก เวนะสาตุมาเตภวะวันตารายโย สุเย เต อายุโกภาวะอภิวาทนาเส เลสะเนจังโอ ทาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานเตอายุวันโน สุขัง ภะลัง ทั้งผมว่า